เมืองทิพย์การละครภูมิใจเสนอละครสองทุ่มตอน ชาวนาบอนโหนกระสวยเลี้ยงงูเห่าเอาเข้าบ้านเมียงูเลยขอฉกเข้าหน้าชาวนา รถแห่นาคลำบากแล้วแม่แก้วจ๋า มีลูกบอลฟาดลงหน้าฟาดลงหัว รถแห่นาคอยากจะเด่นทำเกินตัว ดังแล้วกร่างไม่มีกลัวไม่มีเกรง บอลลูกนั้นไม่ใช่บอลธรรมดา ฟาดใส่รถยางล้อหน้ากระโดดเด้ง ยางระเบิดรถพลิกคว่ำทำตัวเอง รถแห่นาคถึงคราวเจ๊งเอ๋งทั้งคัน โอ้ยพี่บอลไม่ต้องไปห่วงมันมาก โน่น เอฟ ซี วิ่งมาลากไปสวรรค์ เมียหรือแม่คอยควบคุมพุธถึงจันทร์ อะไรจะเกิดก็ช่างมันคราวบรรลัย เจ้าภาพงานเขาไม่โง่ไม่งี่เง่า เขาดูข่าวเขาหายเมาหายสงสัย เนรคุณเสียข้าวสุขสมควรตาย ดังแล้วไงโน่นพลุไฟใครเคยดู เปรี้ยงปังปังดังสนั่นลั่นลานวัด ปุ้งปุ้งปุ้งพลุวิ่งลัดออกนอกลูก แล้วก็ล่วงปล่อยปล่อยปล่อยไร้คนชู เรื่องของพลุหัวฟูฟูอยู่แป๊บเดียว อาจจะมีสีสายรุ้งในตอนแรก น่าตื่นตาดูแล้วแปลกหวานซ่อนเปรี้ยว อันพี่บอลนั่งท้อยใจโดนปีนเกลียว เด็กวานซืนมายืนเยี่ยวรถกระบาล อะไรนะห้ามใช้คำว่ายืนเยี่ยว หยาบคายเหรอฟังแล้วเสียวห้ามเรียกขาน โอ้ยคุณหนูกินนมนอนกูกราบกราน ไข่เยี่ยวม้าจะให้อ่านว่ากระไร ไข่ฉี่ม้าหรืออีดอกอีวังหลวง พอดยูรีนไข่สองพวงเพราะดีไหม คำว่าเยี่ยวแม้พี่หมื่นพูดสอนใคร ในบุพเพสอนจอมใจเกศสุราง พอมายุคจอมพลปจอมพลแปลก อยากไฮโซมีหมวกแจกยามเยื้องย่าง สั่งนุ่งสิ้นหรือผ้าถุงนุ่งทั้งบาง โจงกระเบนห้ามเอาอย่างไม่น่ายน อารยะคืออะไรไม่ค่อยรู้ ข้อบังคับการข่มขู่ก็ได้ผล ผ้าคาดอกอย่าให้เห็นทุกตำบล ผ้าโพกหัวก็ล่องหนไม่สนใจ ปฏิวัติการแต่งกายทั้งชายหญิง ส่วนกูมึงโดนตัดทิ้งย่อยสลาย แต่คำสั่งมีไว้แหกไว้ทำลาย คำมึงกูคนยังใช้คำใต้ดิน กลับมาที่อีรถแห่อีโชคเลือด ขอเทงานพี่บอลเดือดแทบแดดิน รับจ้างเขาเจ้าภาพรอฟังเพลงฟิน อีรถแห่เสือกพลิกลิ้นปิดพิธี ออกตัวก่อนกูไม่เคยรู้จักแม่ง บอกตรงๆไม่ได้แช่งให้เป็นผี แต่งานนี้เทเจ้าภาพเหมือนจ้างฟรี เสียหายหมดเหล่าเจ้าที่ไม่ดีใจ เหมือนมึงไปจ้างพวกเด็กมาสร้างบ้าน เสือกงอแงไม่เอาถ่านสร้างไม่ไหว เตะฐานรากเตะโครงการไม่ละอายไม่ได้ป่วยไม่ได้ตายแต่ไม่ทำรับผิดเหรอรับก็ได้แล้วก็จบอ้าวไอ้หอกใครจะคบไอ้คนถ้ำคบกับเมียอยู่สองคนกลัวคนยำอนาคตจะตกต่ำทำตัวเองจากชื่อโชคก็จะกลายเป็นโชคเลือดกลางเกินเบอร์เตรียมโดนเชือดเหมือนกวางเก้งเป็นนักร้องหรือแท้จริงเป็นนักเลงอวสานเรื่องคนเก่งเด้งลูกบอล โหนกระแสแห่พ่อทิศผู้ผ่องแผ้วต้องเชิญมาหนุ่มขอแซวขอสั่งสอนแจ้งเกิดจากรถแห่นาคเป็นมารดอนสัปเหร่อกล่อมให้นอนคือรถทัวร์โหนกระสวยคือรายการของพี่บอลมาบัดนี้นั่งคออ่อนนั่งส่ายหัว ในรายการโหนกระแสตัวต่อตัว พี่หนุ่มมองใครคนชั่วใครคนดีใครแม่งย่องส่องด้านหลังเอามีดเสียบแทงซ้ำๆแบบเงียบๆไร้ศักดิ์ศรีบักโชคเลือดเหงื่อทะลักคาเวที เมียหนุนหลังดันสามีตีพี่บอล นี่ละหนาจงมีเมียเมื่อมึงพร้อมเมียใช่แม่อย่าไปยอมให้เมียสอนหัวมึงมีใช่สี่ขวบกินนมนอนรับผิดชอบทำงานก่อนไอ้เฮงซวยกูฟังแม่งกูคิดถึงแก๊งนาคอมที่โรเบิร์ตดื่มน้ำท่อมบอลเคยช่วยเคยติดยารักษาหายบอลอำนวยดันสุดแรงจนร่ำรวยเป็นดาราบริษัทฮาไม่หยุดไม่จำกัดบอลโรเบิร์ตค่อมฟันดัดแสนเริงร่าตักบริบูรณ์ใช่บาบูนกวนบาทาแจ๊สชวนชื่นกางแขนขาอยู่หน้าจอไม่เคยเลยจะได้ยินไม่กินเส้นทีมงานบอลเอนเตอร์เทนค่อมเหมือนพ่อส่วนพี่เบิร์ดเคยติดยาเดินตัวงอดังเป็นพลุบอลส่งต่อส่งถึงเมนเป็นเครดิตของพี่บอลและบักโชคนั่งคูณหารในกระโหลกคิดเล่นๆเจนสังเวียนเซียนบังเทิงทำงานเป็นคือคนไหนที่ยืนเด่นในวงการ กูเปล่านะกูไม่ได้พิพากษาแค่บ่นเบื่ออะไรหนักหนาความร้าวฉานส่วนน้าค่อมมองลงมาคงรำคาญส่วนพี่เบิร์ดตะโกนผ่านให้แยกวงเสือกเอาน้ำกับน้ำมันมาใส่ขวดเขย่ารวมก็เจ็บปวดเละเป็นผงคนละธาตุเหมือนหยินหยางกูนั่งปลงการทำงานก็เลยโบ้งไม่ลงเอยบักโชคเลือดเดือดปุดปุดกูไม่ผิดเมียกูเก่งเนรมิตยกตีนเสยเตะปากดอนผู้จัดการคนคุ้นเคยเชือกพันกันไปโน่นเลยหยิบกันไกล ทนายความคำสัญญาธุรกิจเอกสารหากเบือนบิดแล้วสงสัยเปิดกระดาษการตกลงว่ายังไง ทนายตั้มมาไวๆไขคดี คนใกล้ตัวเห็นดีๆผียังสิง โน่นพี่แอนโดนตบกลิ้งเกือบเป็นผี คนใกล้ชิดสนิทแนบดวงฤดีเสือกยกเขาไปใช้หนี้การพนัน สู่พี่แอนทองประสมทองไม่แท้แอนหน้าซีดนั่งมองแผลแอนเสียขวัญยี่สิบล้านตายห่านแล้วโดนตะบันนี่ละหนาผีพนันฟันพี่แอนราหูงับเข้าตับไตทองประสมปอบในบ้านบุกถล่มแอบวางแผนทิมเบอรี่กระเป๋าหายใบแบนแบนแพงระยับใบละแสนเพราะแบรนด์ดังเมียบักโชคโดนชกยับดับอนาถกูปวดหัวเหนื่อยสัตว์สัตว์เรื่องอีหยังกว่าจะจบร้อยนาทีคดีดังรถทัวร์รอวิ่งเหยียบหลังสองผัวเมีย กุศลาคาถาเด่นแก้คนดื้อโหนกระแสหนุ่มฟาดมือตบเพี้ยเพี้ยใครโชคเลือดใครโชคร้ายเชิญชมเชียร์เหล่าเจ้าภาพกลัวงานเสียห้าสิบงานอยากจ้างงิ้วหรือลิเกมาแทนแม่งตัดขาดกันแล้วสาบแช่งไอ้สันขวานไม่ได้ตายไม่ได้ป่วยอีหางบานบอกยกเลิกจะกลับบ้านไปเอนจอยเหมือนเช็ดก้นง่ายแท้หนออีพ่อพระส่วนเจ้าภาพงงสิจะนั่งเหงาหงอยจ้างกาโตะเสียบแทนเลยไม่ต้องคอยส่วนอีโชคปล่อยแม่งลอยไปตามลมงานบันเทิงเซิ้งกันยับสับกันแหลกหลังรายการก็ยาแยกเพราะรักล่มจำเอาไว้เรื่องโง่เฮงอย่างโง่งมเอาไว้อ่านการหลอกต้มคนหลอกลวงเล่าอีกนิดเรื่องเจ๊ใหม่เจริญปุระมีคอนเสิร์ตเหนื่อยนะจ๊ะแม้จะง่วงแม้ป่วยหนักใหม่ไม่พักจับไมค์ควงร้องทั้งป่วยจนลุล่วงจนเสร็จงาน จบละมึงปวดหัวชิบโหนกระแส เผลอเผลอแม่งธูปเทียนแห่แล้วยิ้มหวานคืนดีกันหมากันหมดสี่ตีนคลานเมียบักโชคโดนมีดคว้านเห็นเนื้อใน จงมีแม่เมื่อมึงพร้อมคำคมเด็ดจงมีเมียแสนวิเศษไม่ปากร้ายไปอ่างทองแล้วหว่านแหจะสมใจ วิเศษชัยชาญงามวิไลในอำเภอ อย่าหาเมียมาเชียร์ผัวออกนอกหน้านอกจากว่าผัวผีบ้าปั้มปั้มเป๋อเป๋อ คิดไม่เป็นสมองลิงดูเบลอเบลอเป็นเมียดีปล่อยผัวเผลอให้ซ่อนเงิน จบตอนชาวนาบอลโหนกระสวยเลี้ยงงูเห่าเอาเข้าบ้านเมียงูเลยขอฉกเข้าหน้าชาวนา
คิดเขียนฟาดพิฆาตโดยกวีประชาชนกระวนประชาชี